สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า EP 3นะจ๊ะเนาะพอได้มาอยู่เกาหลีแล้วบัดนี้นะ ไอก็ต้องออกทุก 3 เดือนเนาะพ่อใหญ่ก็ทำงานปกติพ่อใหญ่นี่อยู่ซัมซุง1ปี แล้วหลังจากนั้นเพิ่นก็ได้อยู่ บริษัท ยุนไดเนาะต่อน้ำมันที่ใหญ่ๆของเกาหลีเนาะจ๊ะเนาะ ก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันพ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานกลางเว้นไอก็อยู่บ้านเป็นแม่บ้าน ซื้อของไปนั่นไปนี่ตอนแรกก็เฮ็ดกินใช้ชีวิตประมาณ1 ปีแล้วก็ไปอยู่ญี่ปุ่น1 ปี อาจสิจำบ่ได้เนี่ยเพราะมันอยู่สลับไปสลับมาอยู่ญี่ปุ่นพ่อใหญ่กับไปเฮ็ดเรือน้ำมันคือกันจ้ะ บางคนมันก็สิสงสัยว่าพ่อใหญ่60 70แล้วคือยังเฮ็ดงาน ก็คือรับจ็อบพิเศษเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าโดยปกติเขาเจ้าก็เกษียณกันแล้วอายุ6 9 70เนาะแต่อันนี้คือเป็นบริษัทของเพื่อนที่เขาเจ้ารับงานก็คือเป็นบริษัทของคนนอร์เวย์เนาะจ้ะเนาะ เลย คือพ่อใหญ่นี่เป็นคนที่แบบว่าทำงานดีในลำดับต้นๆเพราะว่าก่อนที่เพิ่นสิมาเมืองไทยเพิ่นก็เคยเฮ็ดงานในเรือน้ำมันแล้วพอเพิ่นเกษียณแค่บ่ฮอดปีเขาก็เอิ้นเพิ่นกลับไปเฮ็ดอีกเพิ่นก็มีรายชื่อ คนที่ทำงานแบบเก่งแบบนี้เขาก็เลย contact เพิ่นกลับไปนั่นแหละจ้ะถ้าถามว่ามักเกาหลีบ่ พี่น้องฮู้บ่ในเกาหลีชีวิตจริงกับในซีรีส์มันคนละอย่างกันเลย มันแตกต่างกันมากเลยนะแล้วโซนที่ตรงอายุนั้นเป็น โซนชาวประมงเนาะชาวไร่ชาวนาถ้าคนติดตามไอแต่เกาหลีก็สิฮู้ไอก็เคยถ่ายคนใช้ชีวิตอยู่ในเกาหลีว่าเป็นแนวใดเนาะจ๊ะเนาะ ก็ใช้ชีวิต แบบนั้นเกือบ 3-4 ปีแล้วไอก็คิดอยากทำ YouTube จ้ะอยากเฮ็ด YouTube ก็เลยตอนนั้นไม่ได้ต้องการที่สิมาสร้างรายได้หรอกเพราะบ่รู้ว่า YouTube มันสร้างรายได้ได้แต่ว่าคืออยากเฮ็ดอะนะเห็นก็เจ้าเฮ็ดก็อยากเฮ็ดคือกันก็เลยเปิดช่องเป็น KPP Channel KPP Channel นี้ก็คือ ชื่อของอายเดี๋ยวจะอายชื่อขวัญประภาเนาะป้าเพิ่นมักเอิ้นอายว่า KPP อายก็เลยเอามาตั้งชื่อช่องเจ้าของเห็นว่ามันเอิ้นง่ายนะจ๊ะเนาะ ไปหาเห็ดไปหาผักไปหาหอยลงทะเลไปหาหอยเม่น ไปหาหัวไชเท้าไปเฮ็ดทุกๆอย่างอยู่ในเกาหลีไอ้ม่วนม่วนไปผู้เดียวได้ไอ้บ่ได้มีหมู่นะมีหมู่ผู้เดียวจ้ะ แต่ความที่ไอเป็นคนแบบ อยู่คนเดียวได้สันโดษนะพี่น้องจ้ะไปใส่มาใส่ไปบ่มักให้คนถามบ่มักให้คนพาไป คือบ่อิสระสู้แบบเฮาไปผู้เดียวดีกว่าแบบนี้อายกะคลิปที่รู้จักอายในเกาหลีส่วนมากสิเป็นคลิปเก็บผักหนาม เก็บผักหนามกว่าจะเป็น KPP เด้อนี่ EP นี้กว่าจะเป็น KPP Channel เก็บผักหนามเก็บเห็ดแบบนี้ตอนนั้นก็บ่ได้ศึกษาอย่างไรพี่น้องจ๋าคือเฮ็ดไปเห็นเฮ็ดก็เก็บไปบ่ได้รู้ว่ากินได้บ่ได้คือเฮ็ดไปซื่อๆนี่แหละบ่ได้มีคุณภาพอิหยังคือฉันอยากทำ บางเทื่อก็บ่กล้ากินให้กินแล้วย้านตายการบ่กล้ากินให้เบิ่งย้านตาย มันบ่คือคู่มื้อนี่เด้พี่น้องจ๋าเฮ็ดคลิปคู่มื้อนี่คือต้องเรียนรู้จริงๆเฮ็ดมั่วๆบ่ได้เพราะว่าคนติดตามเราหลายขึ้นเราก็อยากให้มันมีคุณภาพคือให้เว้านะจ๊ะเนาะแต่ตอนนั้นคือเฮ็ดเล่นๆน่ะนะเก็บไปลงไป เดี๋ยวอาจสิเป็นไล่ลบถิ่มระเบิดเฮ็ดตัวใดกินบ่ได้ผักตัวใดกินบ่ได้สมัยเฮ็ดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าบางเทื่อมันดันขึ้นมามันก็ขึ้นมาเป็น 2-3,000 วิวผมยามมันดังแล้วก็จะไปเก็บตามแล้วเพิ่นสิเป็นหยังเนาะจ๊ะเนาะแล้วพอทีนี้เนาะ พ่อใหญ่หมดสัญญาสรุปแล้วเฮ็ดงานอยู่ในญี่ปุ่นกับเกาหลีไอก็คิดไปว่าประมาณ 5-6 ปี เนาะ 5-6 ปีไอคิดว่าเกือบ 7 ปีด้วยซ้ำไปใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยรวมๆไอคิดว่าเป็น 1 ปีใช้ชีวิตอยู่เกาหลีกับญี่ปุ่นในประมาณ 6 ปีเนาะไอคิดว่านะเป็น 7 ปีแล้วก็ปีที่แล้ว พอพ่อใหญ่เลิกทำงานก็เลยตัดสินใจมาใช้ชีวิตอยู่ในเรืออยู่อิตาลีเนาะซาเดเนียเนาะกันยาเลียนะพี่น้องจ๋า มาใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นไอก็อยู่ตอนนั้นอะ เป็นเซงเกนเป็นวีซ่าเซงเกนเพราะว่า ยังขอวีซ่าแต่งงานบ่ได้พ่อใหญ่เพิ่นบ่มีที่อยู่จ้ะพ่อใหญ่เพิ่นขายทุกอย่างเลยนะก่อนที่จะใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยเพิ่นขายทุกอย่างจนบ่เหลือแม้แต่ที่อยู่ในพาสปอร์ตเพิ่นก็เป็นที่อยู่อยู่พัทยาเลยจ้ะพ่อใหญ่ไอ้นั่นระเบิดบางคนก็บอกว่าเธอแต่งงานแต่ทำไมเธอไม่ขอวีซ่าแต่งงานล่ะคะจะขอวีซ่าเซงเกนเพื่อ พี่น้องจ๋าไอเข้าใจทุกคนหมดเลยแต่ว่าคือคนคนนั้นเขาไม่ได้เป็นไอเพิ่นก็สิบ่ฮู้เนาะจ้ะเนาะคือเพิ่นบอกไอนี่เพิ่นก็หวังดีว่าเป็นอย่างไอคือเที่ยวไปเที่ยวมาให้เสียเงินค่าเครื่องบางเทื่อก็ 20,000 30,000 ถ้าแพงๆเนี่ยก็ 40,000 ขนาดว่า สั้นธรรมดาแบบนี้นะไอก็เข้าใจในตัวเขาแต่ว่าตัวไอก็มีเหตุผลที่ไอไม่สามารถขอวีซ่า แบบยาวๆ1 ปี 2 ปี 5 ปี 10 ปีได้ก็เพราะว่าป้าของไอนะเพิ่นบ่มีที่อยู่จ้ะไอก็เลยได้แค่วีซ่าเซงเกนเนาะเทื่อแรก3 เดือนไอก็ออก ก็เข้ามาใหม่แบบนี้ ประมาณ 2-3 เทื่อจ้ะ แล้วพอทีนี้น่ะ ประมาณเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วพากันมาหา เฮ็ดอยู่นี่เนาะหาเฮ็ดหาหออยู่ เบตันนี่นะอยู่บิตานีนี่จ้ะแล้วไอ้มักจ้ะไอ้มักเลยเป็นพยาก็เลยถามว่าฉันจะ เธอมักบ่ฉันจะซื้อบ้านอยู่แถวนี้ถ้าเธอมักนะจะอยู่ดูบ้านแบบราคาบ่แพง แล้วเรามาอยู่นำกันเนาะไอ้ก็เลยบอกป้าว่า ไอ้บ่อยากมีอย่างบางเทื่อนะแต่ถ้าป้าอยากซื้อก็ซื้อ แล้ววันนี้ก็เลยพากันมาเห็น mobile house นี่ก็คือเฮือนแคมปิ้งนี่ไอ้ก็เลยคิดว่าเออมันโอเคกว่าไปนี่นะคือไอ้กับป้านี่เป็นคนที่อยู่กับที่ บ่เป็น อยู่สิอยู่หน้าสุดกะปีกันใหญ่แบบนี้นะพี่น้อง แต่ก่อนที่สิมีเรือจอดอยู่อิตาลีพากันอยู่กอซิก้าเด้จ้ะอยู่กอซิก้านี่ก็นานเติบ6 เดือนพอ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นก็จะมีช่วงholiday นะก็พากันใช้ชีวิต3 เดือนแล้วก็กลับไปแล้วกลับมาอีกก็เป็น6 เดือน และหลังจากนั้นก็พากันมาจากกอซิก้าเรื่อยๆล่องเรือมาจนมาฮอด กันยาลีอิตาลีนี่แหละจ้ะแล้วก็จอดอยู่ตรงนี้ปัจจุบันนี้ ประกาศขายแล้วเด้อเรือนะแต่ก็มีคนอยากเบิ่งประมาณ 4-5 คนแล้วแต่ความที่แบบว่าพวกอายยังบ่มีโอกาสที่สิไปให้เขาเบิ่งอะนะยัง คือประกาศขายซื่อๆนะพี่น้องแต่ คือใจก็ยังบ่อยากขายปานใดคือป้าเพิ่นก็แพงเรือของเพิ่นแบบนี้เนาะ ก็เลยแบบ ถ้ามีโอกาสก็สิให้คนที่อยากซื้อมาเบิ่งแต่ตอนนี้ก็คือ ยังบ่ได้ไปนะจ๊ะเนาะนั่นแหละจ้ะวนกลับมาเนาะเดี๋ยวไอ้วนกลับมาแล้วพอทีนี้ป้าก็ซื้อ mobile house ตัวนี้เนาะ ไอก็เลยได้ที่อยู่จ้ะมีที่อยู่เนาะตัวนี้เป็นมีที่อยู่ไอก็เลยขอวีซ่าแบบ1 ปีมาผ่านจ้ะผ่านแบบง่ายมากเลยนี่ก็คือเหตุผลว่า ถ้า แฟนเรา มีเงินเกษียณพอที่จะเลี้ยงเรา แฟนเรามีบ้านรัฐบาลเขายอมรับเราอยู่แล้วพี่น้องจ๋าแต่ถ้าสมมติว่า แฟนเราไม่ได้ทำงานเงินเกษียณสำนีเฮือนกับบ่มีอยู่พี่น้องคิดว่ารัฐบาลเขาสิโอเค แต่มาเขามาฉันให้วีซ่าเธอมันเป็นไปบ่ได้เพราะว่าเขาก็บ่อยากมีภาระเนาะจ้ะเนาะ พอตัดสินใจซื้ออยู่นี่ก็คือปีแรกที่อายอยู่กับป้าอยู่ตรงนี้อันนี้ก็ ย่างเข้าปีอันนี้ก็ย่างเข้าเดือนที่4เนาะที่ใช้ชีวิตอยู่นำกันจ้ะอันนี้แหละจ้ะนี่คือชีวิตของอายตั้งแต่ฮู้จักป้าจนฮอดปัจจุบันเนาะจ้ะเนาะก็คือ EP 3เนาะก็ขอบคุณทุกคนที่มา ฟังอายเล่าเนาะอาจจะวกไปวนมาเนี่ยแต่กูด้วยความที่อายกระจำบ่ค่อยได้ปานใดเพราะว่ามันนานเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อจ้ะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจที่มาฟังกว่าจะเป็นมาดาม <laughs> KPP เนาะจ้ะเนาะขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย